กราบสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังพอดแคสต์ของช่องช่างรวยออนสกายครับ นี่คือช่วงช่างรวยชวนคุยครับ อี พี ที่เท่าไหร่แล้ว <laughs> จำไม่ได้นะครับผม สำหรับ อี พี นี้นะครับผม เอ่อ อย่างที่คลิปต้นคลิปนะครับ ได้ เอาคลิปให้ดูนะครับ เป็นคลิปเกี่ยวกับ อ่า ของเสียนะครับผมที่มันเดนออกมาจากห้องน้ำนะครับ แล้ว อ่า มัน เขาเปิดวานนะครับผมแล้ว มันพุ่งออกมานะครับผม ใช่แล้วครับ เราจะพูดวันนี้นะครับผมช่างรวยออนสกายจะพูดถึงเรื่อง lavatory นะครับ หรือแปลเป็นภาษาไทยก็คือของเสียเกี่ยวกับ ใน อากาศยานนะครับผม ก็ เกิดจากว่าตามข่าวอะครับผมว่าห้องน้ำเครื่อง อ่า บินนะครับ ห้องน้ำเครื่องบินของเครื่อง วี ไอ พี นะครับผมก็ ไม่ต้องพูดกันนะฮะ ก็คงจะรู้ตามข่าวก็คือเครื่อง Airbus เอ สามสี่ศูนย์ นะครับผมที่ทอได้ซื้อมาจากการบินไทยนะครับผมแล้วเอาไป modification นะครับผมเป็นห้องน้ำ วี วี ไอ พี นะครับ ซึ่งหลายคนก็สงสัยนะครับว่า เอ๊ะ ทำไมมันแพงถึงขนาดนั้น ราคามันถึงขนาดนั้นนะครับผม ผมก็จะมาอธิบายให้ทุกท่านฟังนะครับผมเกี่ยวกับระบบห้องน้ำของอากาศยานนะครับ ว่าทำไมมันถึงแพงขนาดนั้น แล้วทำไมมันต้องแพงด้วยนะครับผม ก็ถ้าท่านผู้ชมผู้ฟังพร้อมแล้วนะครับผมก็ขออ่าเริ่มติดตามรับชมกันได้เลยครับผม ครับสำหรับ ห้องน้ำในอากาศยานนะครับ ถือว่าเป็นปัจจัยหนึ่งนะครับผมที่จำเป็นต้องมีเลยนะครับ อ่ายกตัวอย่างนะครับผมเคยเกิดเคสเคสหนึ่งมาแล้วนะครับ ในต่างประเทศในประเทศอ่า ปากีสถานนะครับผมเครื่องบินของสายการบิน พี ไอ เอ นะครับ Pakistan International Airlines เนี่ยนะครับ เครื่อง Airbus เอ สามสองศูนย์ เนี่ยแหละนะครับ เกิดส้วมแตกกลางอากาศนะครับผม คำว่าส้วมแตกกลางอากาศเกิดจากอะไร ก็คือเกิดจากว่าของเสียนะครับผมไม่ได้ถูกเดนออกนะครับผม อาจจะไปถึงสนามบินปลายทางแล้วนะครับผมไม่มีตังจ่ายค่า service นะครับ ก็ไม่ได้ทำการ drain นะครับ แล้วพอมาถึงสนามบิน อ่าต้นทางหรือมา port หรือมาที่สนามบินฐานนะครับผม อ่าก็ไม่มีการ drain ออกนะครับผมก็เลยทำให้ของเสียเนี่ยมันหมักหมมนะครับผมเมื่อหมักหมมในถังนะครับ ของเสียนะครับหลายๆท่านก็รู้กันนะครับผมว่าเมื่อมาเกิดการหมักหมมเนี่ยมันก็ทำให้เกิดแก๊สมีเทนนะครับผม ซึ่งแก๊สมีเทนเนี่ยนะครับผม ก็เป็นต้นกำเนิดของสารไวไฟนะครับผม ซึ่งก๊าซมีเทนตัวเนี้ยมันเกิดขึ้นมาในลักษณะของอ่า มีเทนนะครับผมก็คือเป็นตัวหนึ่งตัวประกอบอ่ะตัวประกอบในก๊าซ ปิโตรเลียมเหลว หรือก๊าซที่เรามาใช้ในการหุงต้มเนี่ยแหละนะครับ ในอ่าในตัวในตัวก๊าซเนี่ยมันก็มีเอ่อ มีตัวเนี้ยนะครับอ่าแต่อ่าก๊าซตัวเนี้ยอยู่ในอยู่ในอยู่ในถังด้วยนะครับ ผลของมันก็คือส้วมระเบิดนะครับผมระเบิดในขณะ in flight ด้วยนะครับ นักบินเลยต้องทำการลง emergency landing นะครับผมเพื่อที่อ่าเพื่อที่จะอ่า เอา ขนถ่ายผู้โดยสารนะครับผมแล้วก็ซ่อมบำรุงมันนะครับ ผลของมันก็คือเละนะครับ เละทั้งลำเลยนะฮะขี้เละทั้งลำเลยนะครับผม ทีนี้เราก็จะมาอ่าผมก็จะมาพูดถึงว่าในห้องน้ำเนี่ยนะครับ มันมีส่วนประกอบของอะไรบ้างนะครับผมแล้วแต่ละส่วนประกอบแต่ละ component ของมันเนี่ยมันมีอะไรบ้าง อ่าผมจะยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆครับ ห้องน้ำหนึ่งห้องนะครับผม ห้องน้ำบ้านเนี่ยนะครับ ก็จะมีโถโถส้วมถูกต้องไหมครับ มีโถส้วมมีฝักบัวชำระเนาะมีกระดาษนะครับ ผมบางบ้านอาจจะมีกระดาษบางบ้านอาจจะไม่มีนะครับ ห้องน้ำบ้านก็จะมีอยู่ประมาณนี้แหละนะครับผมไม่มีอะไรต่างจากนี้อาจจะมีอ่าเป็นชักโครกนะครับผมเป็นชักโครกหรือเป็นคอห่านในที่ราดน้ำเนี่ยนะครับ แต่ห้องน้ำของเครื่องบินเนี่ยนะครับ มันต้องมีการอ่าเอา อ่าเกี่ยวกับการรับรองนะครับผมเกี่ยวกับสุขภัณฑ์สุขอนามัยด้วยนะครับผม มัน มันก็เลยทำให้แพงอะครับผมห้องน้ำ อ่าห้องน้ำของเครื่องบินเนี่ยจะประกอบไปด้วยหลายส่วนนะครับอ่ายกตัวอย่างก็คือระบบตรวจจับควันนะครับผมหรือ smoke detector นะครับผมแล้วต่อมาก็จะเป็นส่วนของระบบดูดของเสียหรืออ่าปั๊มนะครับผมระบบนำของเสียลงสู่ ระบบนำของเสียหรืออ่า waste line นะครับผมและต่อมานะครับผมก็คือ waste tank ก็คือถังเก็บของเสียนะครับผม แล้วก็ส่วนที่สำคัญส่วนประกอบที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผมก็คือตัว อ่าเกี่ยวกับอ่า vacuum อ่า vacuum gen นะครับผม vacuum gen มีทำไมต้องมีเดี๋ยวผมจะพูดต่อไปนะครับผมอ่ะฝนตกพอดีเลย อาจจะได้ยินเสียงฝนหน่อยนะครับ เพราะว่าฝนมันตกนะครับผม ต่อมานะครับผม แล้วก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า chillout นะครับผมก็คือก็คือเป็นตัวที่ปิดคอห่านอีกทีนึงนะครับผม อ่าผมจะอธิบาย แต่ละอุปกรณ์ให้ฟังนะครับผมมีอะไรบ้างนะครับ ก็คืออ่า smoke detector มีไว้ทำไม smoke detector มีไว้ตรวจจับควันในห้องน้ำนะครับผมทำไมต้องมี เพราะอ่าเพราะว่าสมัยก่อนเครื่องบินสามารถสูบบุหรี่ได้นะครับผมถ้าใครอ่าลองสังเกตดูอะครับผมว่า มันจะในห้องน้ำเนี่ยมันจะมีที่เขี่ยบุหรี่อยู่นะครับผม นั่นแหละครับ คือเขาเอาคือเขาจำเป็นต้องมีอะครับ เพราะว่าการการที่คนสูบบุหรี่ในห้องน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมบุหรี่ไฟฟ้าสามารถสูบได้ในเครื่องบินไหมสูบไม่ได้นะครับผมเพราะมันทำให้เกิดควันเหมือนกันนะครับผม ห้ามใช้บุหรี่ทั้งจริงและทั้งไฟฟ้าบนเครื่องบินเลยนะครับ ต่อมานะครับผม อ่าแล้วก็เป็นอ่า เชอร์เลานะครับผมเชอร์เลาด้านในนะครับผมเชอร์เลาในที่นี้ก็คือเป็นตัวที่รองรับของเสียเรานะครับอุจจาระอุจจาระปัสสาวะนะครับผม แล้วก็จะลงอยู่ในตัวนี้นะครับผมต่อมาก็คือคอห่านที่เป็นด้านนอกนะครับผมมีเอาไว้เอาไว้ทำไมมีเอาไว้สำหรับให้ผู้โดยสารเนี่ยนั่งนะครับผมนั่งเพื่อความ comfortable หรือความสะดวกสบายนั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับผมก็จะเป็นท่อนะครับผมท่อหรือ waste line เนี่ยนะครับผมมีหน้าที่นำของเสียลงสู่ถังแค่นั้นเองนะครับผม ต่อมาปั๊มนะครับผมปั๊มหรือ vacuum gen เนี่ยนะครับผมอ่าจะมีใช้ในตอนที่อ่า vacuum gen จะทำงานก็ต่อเมื่ออ่าเครื่องบิน in on ground นะครับทำไมต้องมี vacuum gen เพราะว่าเครื่องบินยังไม่ได้บินเนี่ยนะครับเมื่อเครื่องบินยังไม่ได้บินเนี่ย gravity จะไม่เกิดนะครับเมื่อ gravity ไม่เกิด ก็เลยทำให้อ่าของเสียเนี่ยไม่สามารถดูดได้เลยจำเป็นต้องใช้ปั๊มนะครับผมในการดูดของเสียเนี่ยลงไปสู่ถังในตอนที่เครื่องบินอยู่ที่อยู่ที่พื้นนะครับผมแต่เอ๊ะพี่ครับผมก็สงสัยอ้าวแล้ว ปั๊มต้องทำงานตลอดเหรอปั๊มไม่ได้ทำงานตลอดนะครับเมื่อเครื่องบินอยู่ในสถานะ in flight เนี่ยปั๊มจะไม่ทำงานแต่จะอาศัย gravity หรือแรง G ของโลกเนี่ยนะครับในการดูดของเสียเนี่ยลงสู่ถังเพราะทำไมเพราะว่าเครื่องเพราะว่าของเสียเนี่ยจะอยู่เหนือนะครับผมเอาอย่างง่ายๆครับเหมือนกับเราเทน้ำอะครับเทน้ำจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนะครับผม เมื่อของเมื่อเทน้ำเนี่ยอ่าธรรมชาติของธรรมชาติของน้ำก็คือไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ นะครับ Airbus นะครับผมเพิ่งก็คือเครื่องที่พี่ทำนั่นแหละเครื่องที่ผมทำหรือนะครับเป็นเครื่อง Airbus เอ สามสองศูนย์ นะครับ Airbus นะครับได้ออกแบบระบบ Vacuum เนี่ยนะครับ ใช้เหมือนกันทุกลำนะครับทุกลำทุกประเทศถ้าใช้ Airbus จะใช้ระบบนี้ก็คือ เอาเอาใช้แรง gravity เนี่ยนะครับดูดของเสียลงสู่ถังโดยไม่จำเป็นต้องใช้ vacuum gen ในขณะ in flight แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ on ground จำเป็นต้องใช้ปั๊มนะครับผมเพราะว่ามันไม่มีแรงดูดนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับผม ที่เก็บของเสียนะครับผมหรือ waste tank นั่นเอง waste tank มีหน้าที่เก็บของเสีย นะครับในขณะที่นักบินในขณะที่เครื่องกำลังบินอยู่ เมื่อเครื่องถึงไปถึงปลายทางนะครับผมก็จะมีรถเนี่ย lavatory car เนี่ยนะครับมาดูดของเสียเนี่ยออกเพื่อให้เตรียมทำ flight ต่อไป มันก็จะไปสอดคล้องกับปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือตอนที่ผมพูดไปตั้งแต่แรกก็คือเครื่องของปากีสถานแอร์ไลน์ที่จู่ๆ waste tank มันอ่า waste tank ส้วมระเบิดนะครับก็คือของเสีย เต็มนะครับผมของเสียเนี่ยมันฟูจนไม่สามารถที่จะ drain ได้นะครับ ไม่ใช่ drain ได้สิต้องบอกว่าของเสียมันเต็มเกินกว่าที่ถังจะรองรับนะครับผมเมื่อของเสียมันเต็มเกินกว่าที่จะรองรับก็แน่นอนครับมีเทนนะครับมีเทน สะสมกันมากๆมากๆมากๆก็ตูมนะครับพอตูมเสร็จปุ๊บ ก็อ่า holy shit อะครับก็ไหลออกจากห้องน้ำนะครับผมส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปทั่วเครื่องบินเลยนะครับนักบินเลยจำเป็นต้องลงเครื่องฉุกเฉินนะครับผมนี่คือ ผลของการที่อ่าไม่ได้ไม่ได้ดูด waste tank ไม่ได้ดูด lavatory ออกมานะครับ อ่าได้พูดข้อเสียไปแล้วนะครับผมต่อมานะครับผม ผมจะพูดถึงตัว ระบบของมันนะครับผมว่ามันทำงานยังไงนะครับ ระบบของ waste tank นะครับ มีระบบของอ่าระบบ waste waste water waste เนี่ยนะครับ ระบบของมันก็คือเมื่อ ขอโทษครับ เมื่อ ผู้โดยสารนะครับ เข้าห้องน้ำไม่ว่าจะคุณจะทำธุระหนักหรือธุระเบานะครับผม เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เรากด flush ปุ๊บเมื่อเรากด flush ปุ๊บน้ำนะครับ น้ำสะอาดเนี่ยนะครับ จะ ดันนะครับ น้ำสะอาดเนี่ยจะดัน ผ่าจะดันให้ จะดันให้ของเสียเนี่ยไหลนะครับผม เมื่อเรากด flush ปุ๊บน้ำสะอาดกับ vacuum จะทำงานนะครับผมฟรืดลงไปที่ถังนะครับผมในขณะที่ อ่า on ground นะครับผมแต่ถ้า in flight เนี่ย คุณจะไม่ได้คุณจะไม่ได้ยินเสียง vacuum gen นะ คือคุณกด flush ปุ๊บน้ำไหลแล้วดูดฟรืดลงไปเลย มันจะคุณจะได้เสียงเหมือนกับเป็นเสียง vacuum อะครับ คือ vacuum อะ มันจะฟรึดลงไปเลยครับ มันจะฟรึดแล้วมันก็จะหายไปในพริบตาเลยนะฟรึบฟรึดลงไปเลยนะครับผม เมื่อมันได้แต่ปุ๊บนะครับ ของเสียเนี่ยนะครับ มันก็จะไหลลงไปสู่สู่ถังนะครับ ผ่านท่อที่เรียกว่า waste line นั่นเองนะครับผม ห้องหน้านะครับ ห้องหน้าก็จะไหลลงไปสู่ถัง โอ้ หลายคนก็อาจจะสงสัยนะครับผม เอ้พี่ครับ เอ่อ ห้องหน้าเนี่ย มันอยู่ไกลจากท้ายเครื่องนะครับผม เออ หลายคนอาจจะสงสัย waste ถัง waste tank อยู่ตรงไหนนะครับ waste tank อยู่ท้ายเครื่องนะครับ ถ้าเป็นเครื่องสามสองศูนย์เนี่ย ลองสังเกตดูอะครับ มันจะ มันจะมี มันจะมี มันจะมีที่เป็นที่เรียกว่า อ่า flap อะครับผม flap ก็คือประตูนะ ประตูเนี่ยมันจะสามารถเปิดปิดให้มี pressure ได้ มีอะไรได้นะครับผม เมื่อเครื่องบิน เมื่อเครื่องบิน off ไฟ คือเครื่องบินอยู่ในสถานะ cold and dark อะครับ ไอตัวเนี้ยประตูเนี้ยมันก็จะปิด แต่ถ้าเครื่องอยู่ในสถานะอ่า power on นะครับผม หรือเครื่องเนี่ยมีไฟอยู่นะครับผม คือเครื่องรอบินหรืออะไรเงี้ย flap มันก็จะเปิดออก แต่ถ้ามันบินปุ๊บมันก็จะเป็นระบบปิดนะครับผม คือ มันสามารถเป็นทั้งระบบเปิดและระบบปิดได้นั่นเองนะครับผม ต่ออ่าต่อคือจริงๆไอตัวระบบไอตัวไอตัวระบบมันนะครับเป็นระบบปิดนะ อย่าสงสัยอ่าอย่างงนะครับว่าเอ๊ะพี่เมื่อกี้นี้พี่บอกว่าเอ๊ะพี่มันเปิดมันเปิดได้แล้วปิดได้เนี่ย แต่ระบบจริง ๆ ของมันนะครับ ตัว loop ของมันนะครับ มันเป็นระบบปิดนะครับผม เพราะถ้าเป็นระบบเปิดเนี่ย vacuum ไม่สามารถทำงานได้นะครับ มันต้องเป็นระบบปิดเท่านั้นถึงจะทำงานได้นะครับผม อ่าต่อครับเมื่อเอ่อของเสียไหลผ่านท่อนะครับผม แสดงว่าคือท่อที่มาจากห้องหน้าเนี่ยนะครับ มันจะยาวมากนะครับผมตั้งแต่แล้วมันก็จะไหลแล้วมันก็ ท่อตัวแนวท่อเนี่ยจะอยู่ตาม cargo อะครับ ตามผัง cargo นะครับ cargo tank cargo อ่า cargo cargo เนี่ยนะครับ แล้วมันก็จะมีตัวหนึ่งที่เป็นอ่า แผ่นเขาเรียกว่า wall side อ่า sidewall ของ cargo ครับ ตัวตัวนั้นแหละครับ ข้างใน sidewall ก็จะเป็นท่อ wet line ท่ออะไรทั้งหมดก็จะไปฝังอยู่ตรงนั้นนะครับผม เสร็จปุ๊บของเสียก็จะไหลผ่านตัว wet line นะครับผมเข้าสู่ท่อเล็กๆ เพื่อทำให้ก้อนใหญ่ๆเนี่ยนะครับขี้อุจจาระก้อนใหญ่ๆเนี่ยนะครับผม อ่าเป็นเขาเรียกว่าอย่างไงทำให้อุจจาระก้อนใหญ่ๆเนี่ยอ่าผ่านมันก็จะผ่านตัว separator นะครับผมผ่านตัว separator ผ่านอะไรอย่างงู้นอย่างนี้นะครับผมเพื่อทำให้ตัวอุจจาระของเราอุจจาระของผู้โดยสารเนี่ยเล็กที่สุดเพื่อที่จะเก็บได้มากที่สุดนั่นเองนะครับผมหลายท่านก็อาจจะสงสัยเอ๊ะพี่ครับ ในกรณีของปากีสถานแอร์ไลน์เนี่ยมันระเบิดได้ไงนะครับผมก็คือมันเก็บมาหลายมันเก็บมาหลาย flight มากครับผมคือไม่เคยได้ดูดเลยมั้งฮะสงสัยนะเออไม่เคยได้ดูดเลยนะครับผมอ่านะครับผมเมื่อไม่เคยได้ดูดเนี่ยนะครับของเสียมันก็จะสะสมสะสมสะสมมากขึ้นนะครับผมก็เป็นเหตุทำให้มันเกิดการระเบิดขึ้นได้นะครับ แล้วคราวนี้ผมมาเข้าประเด็นนะครับผมเอ๊ะทำไมห้องน้ำ วี ไอ พี วี วี ไอ พี มันถึงแพงขนาดนั้นนะครับห้าสิบล้านบ้างสองร้อยล้านบ้าง จริงๆแล้วอะครับห้องน้ำเนี่ยมันถือว่าเป็นปัจจัยที่สี่ของเครื่องบินนะฮะมันแล้วห้องน้ำเนี่ยมันต้องมีการมันก็ต้องมีการรับรองด้วยครับว่าของชิ้นนี้สามารถใช้ในอากาศยานได้ซึ่งการออกใบรับรองเนี่ยมันก็ต้องมีราคาแพงอยู่แล้วนะครับผมคือมันราคาแพงอยู่แล้วล่ะนะครับผมเอ่อสิ่งที่ทำกับเครื่องบินนะครับผมมีราคาแพงอยู่แล้วนะครับผมอาจจะแพง สองถึงสาม เท่านะครับผมเพราะทำไมมันถึงแพงนะครับผมเพราะว่ามันต้องผ่านการ approve นะครับผ่านทางรับรองนะครับผมยิ่งถ้าเป็นเครื่องบินที่เป็นเครื่องบินประเภท Airbus Boeing ที่เป็น passenger aircraft อะครับผมก็จะยิ่งแพงขึ้นไปอีกนะครับผมใครว่าเครื่องบินใครว่าเครื่องบินทหารถูกไม่ถูกนะฮะเครื่องบินทหารเออเครื่องบินทหารเนี่ยถูกแล้วนะครับเครื่องบินเครื่องบินที่เป็นประเภทประเภทแบบ state aircraft หรืออะไรพวกนี้นะครับผมไม่ค่อยมี detail อะไรมากมายนะครับมันถึงถูกแต่ถ้าเป็นเครื่อง passenger เนี่ยเครื่องที่รับส่งผู้โดยสารเนี่ยคุณต้องมีใบรับรองนู่นนี่นั่นอะไรเยอะแยะครับผมกว่าจะกว่าจะที่สามารถที่จะรับรองมันได้ครับผมซึ่งซึ่งอุปกรณ์แต่ละชิ้นนะครับผมที่นำมาใส่เนี่ยก็ไม่ใช่หรูหราแปะทองอะไรนะครับผมก็คือเป็นห้องน้ำปกติที่เราใช้ใช้กันเนี่ยแหละนะครับผมแต่มันเสียมันต้องมีค่าดำเนินการที่แพงก็คือค่าออกใบ license ออกการรับรองแอปพูฟต่างๆนะครับผมไม่ใช่ว่าเอ้ยพี่ครับห้องน้ำเครื่องบินเนี่ยมันมันมันน่าจะถูกเหมือนห้องน้ำบ้านจริงๆมันไม่ถูกอะนะเพราะรับค่ารับรองหนึ่งกว่าจะออกก็สองสามเดือนนะครับผมกว่าจะส่งมาจากต่างประเทศกว่าจะอะไรอีกนะครับผมยิ่งถ้าเอาเครื่องไปทำต่างประเทศด้วยเนี่ยนะครับผมค่าใช้จ่ายมันบานแน่นอนนะครับผม แต่เนี่ยเขาพยายามทำให้มันถูกที่สุดแล้วนะครับผมก็ออกมาแค่นั้นจริงๆอะครับการ modify ห้องน้ำเนี่ยมันไม่ใช่แค่คุณทำเฉพาะตัวเชอร์เล้าอย่างเดียว คุณต้องทำระบบ wet line มันทั้งหมด ซึ่งระบบมันเนี่ยมีความซับซ้อนนะครับผมก็ซับซ้อนมากนะครับผมที่ทำให้ขี้ก้อนใหญ่ๆอะครับ เป็นก้อนเล็กๆได้อะฮะมันมันมันมีความซับซ้อน ซึ่งมันก็ต้อง เช็คทุกเช็คทุกระบบอะนะครับผมการเช็คทุกระบบเนี่ยก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับผมในการทำทุกระบบอะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับผมห้องน้ำ วี ไอ พี หรือห้องน้ำ วี ไอ พี ทั่วไปเนี่ยก็เหมือนห้องน้ำทั่วไปนะครับผม ก็เหมือนห้องน้ำผู้โดยสาร passenger ทั่วไปไม่มีแปะทองไม่มีอะไรนะฮะไม่ได้พ่นสีไม่ได้พ่นทองอะไรก็คือพ่นสีปกตินั่นเองนะครับผม ใครอาจจะมองว่าเอ้ยพี่มาแก้หน้าให้กองทัพหรือเปล่าผมไม่ได้แก้หน้าให้กองทัพเพราะผมทำงานกับมันจริงๆนะครับผม อ่าผมทำงานกับ เครื่องบิน Airbus เอ สามสองศูนย์ เนี่ยแล้วห้องน้ำ ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำของเครื่องบินทหารห้องน้ำของเครื่องบินพลเรือนใช้แบบเดียวกันหมดเลยนะครับผม ผมมาคือผมที่ผมมาพูดที่ผมมาทำคลิปเนี้ยนะครับผมห้องน้ำเนี่ยไม่ได้ตามกระแสนะแต่ผมมาอธิบายให้ให้ฟังว่ามันมีส่วนประกอบของระบบระบบต่างๆเนี่ยที่ทำให้มันแพงนะครับผมแค่นั้นเองนะครับผม ก็ สมควรแก่เวลาแล้วนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็ เร็วๆนี้นะครับผมอาจจะอาจะมีช่วงใหม่นะครับผมชื่อช่างรวยอ่าหนึ่งวันกับช่างเครื่องบินนะครับผม ซึ่งผมอ่าอ่า หลังปีใหม่นะครับผมอาจจะได้อาจจะได้มีการตัดอาจจะได้มีการลง อี พี แรกของช่วงช่างรวย หนึ่งวันกับช่างเครื่องบินนะครับผมตอนนี้ก็กำลังไล่ทำคลิปอยู่นะครับไล่ตัดตัดคลิปอยู่นะครับผม ก็สำหรับ พูดคอนเซ็ปต์ง่ายๆนะครับผมเกี่ยวกับ ช่วงช่องช่วงใหม่นะครับผมก็คือหนึ่งวันกับช่างเครื่องบินก็คือผมจะถ่ายคลิปนะครับผมเกี่ยวกับหนึ่งวันนะครับผมของเครื่องบินของของช่างเครื่องบินเนี่ยผมเนี่ยนะครับผม เป็นภายในหนึ่งวันนะครับผมหนึ่ง mission หนึ่ง หนึ่งวันหนึ่ง mission นะครับผม อาจจะเป็น C check หรือ E check ก็ได้นะครับผมที่ผมจะถ่ายนะ แต่ว่าอาจจะติดนิดนึงอาจจะติดตรงไปติดโฆษณาเขาบ้างไปติดอะไรบ้างนะครับผมก็อาจจะให้ทุกท่านเนี่ยคือใจจริงเนี่ยผมอยากให้ทุกท่านเห็นว่าการทำงานของช่างเครื่องบินหนึ่งวันเนี่ยนะครับผมมันมีอะไรบ้างนะครับผมแล้วมันสำคัญ ต่อผู้โดยสารอย่างไรนะครับผมโอเคครับก็ พูดพร่ำมานานแล้วนะครับผมก็ขอกล่าวปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ